ครับผมพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งปานหยังพี่น้อง บ่าวไก่ก็บ่ทันได้ไปยามฮอดปลาเบ็ดครับ พู้นล่ะ น้ำเต็มทีบเลยครับฝนตกแห้ง จักสิถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำใดยามมื้อเช้าฝนก็ยังตกอยู่ครับ นาบ่าวไก่น้ำท่วมเป็นทะเลเบิดแล้วพี่น้องผม พู้นล่ะ ไร่พู้นก็ท่วมครับ เอาจั่งใด คันถ่ายทำให้พี่น้องผมเบิ่งบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิสรุปตอน ได้ปลาเก็บปลาเรียบร้อยนะครับ หรือถ่ายทำได้บ่าวไก่ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นผมเบิ่งนะครับ อ่ะจั่งใดก็ไปติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องไปครับ ครับผมพี่น้องมาฮอดหนองกันแล้วครับ มาถ่าลุ้นกันเบิ่งครับฝนตกแห้งพี่น้องน้ำเครื่องเรือเลยครับ โอ้ยหมู่บ้าน หมู่บ่าวไก่กับบ่าวทีมเอาเรือเสี่ยงไว้แถวเอาไว้นี่ครับ ก็จะมาฮอดพี่น้องฝน เช้าแล้ว พากันไป เบิ่งปลามองอยู่ครับ ไปยามปลามอง ใส่ด่างไว้นะครับ บ่ได้เอาลงให้พี่ให้น้องผมเบิ่ง ว่า ช่วงนั้นมันยังน้ำอยู่ มาหลุดออกมา มาที่ออกมาพี่ หัวขมัดไว้อย่างดี ไปครับจังได้จังถาติดตามรับชมมึงเด้อพี่น้องผม ว่าเฮาสิได้บ่ช่วงเช้าเนาะครับเนาะ ไปครับ ครับผมหลังแรกก็มีลุ้นนะครับหลังแรกก็มีลุ้นแล้วพี่น้อง หลังแรกก็มีลุ้นแล้วนั่นๆนะครับยึกๆอยู่นี่ มันยึกๆว่าพันนี่พี่น้องเอาไกลว่า ว่าพันหลายลบหลายเรานี่ อุ้ยปะท้องปะท้องปะท้องอุ้ยขาดขาดขาด หนึ่งตองหนึ่งตองเอาถึงซะเรือเอ้ย
หนึ่งตองยักษ์
หนึ่งตองครับโอ้ยเกือบขาดพี่น้องผมมึงเนี่ยนะ
มันถู
มันถูบ่เศร้าครับเกือบขาด
ใครเนี่ยอยู่
แค่นี้จะบ่ขาดพี่น้องหนึ่งตองหนึ่งตอง อ่าจังตาติดตามกันอีกครับพี่น้อง หลังใดมันคือหลังใดมันมีปฏิกิริยาบ่าวไก่จังสิเอาลงให้พี่ให้น้องผมเบิ่งนะครับ มันจังบ่สาเวลาเบ็ดมันหลายพี่น้อง ขาดแม่นบ่ ขาดครับปะตองอ่ะจังตาติดตามกันครับ มาหลุดหลังนี่ครับก็บ่าวทีมจมแล้วครับนี่ หลังนี่จมปิดปีเลยครับ
มันจมครับมันจม
มันจมจักสิได้บ่ได้พี่น้อง
ลงเลิก
มันลงเลิกบ่ อาจจะเล่นเล่นน้ำนี่น้องบ่าวทีมเนาะเนี่ยนี่เนาะ
ครับมันปลายังพาลงไปเลิกครับ
เออตาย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  คันบ่หลุดก็ใครอยู่ ย่านแต่มันหลุดนั่นแหล้ว บ่เห็นซ้ำ
ใส่ เสียบ
คือ
ปลาอยู่ปลาอยู่
มีปลาอยู่บ่ มีอยู่ครับมีครับมีอยู่รุ่นเบิ่งมันสิเป็นปลาหยัง
ตองตอง
ฮะ นี่ปลาตองอีกแล้ว ตายของยองพี่น้องผม
หายใจบ่ได้
ขึ้นหันใจว่าได้ หน่อยครับ เจ้าตอง
ตองใส่เสื้อ
ไม่ต้องใส่เสื้อครับ
สองตัว
อ่าสองตองแล้วครับ อ่า ไปครับพี่น้องถ้าติดตามรับชมกันอีกครับ บ่าวทีมปลดก่อนพี่น้อง ครับผมมาเบื้องหลังนี่ครับ บ่าวทีมบ้านผิดสังเกตว่าสันมันออกจากบ่อนเก่ามา
สายมันอยู่นี่
มันจม มันหนักไปข้างหนึ่งพี่น้อง มันเหย่วะดิอะไรมันเย่ <laughs> ของง่าไผ่ อุ้ย มีบ่มีบ่
งาไปก็ได้
ใช่ล่ะมีหยังบ่ มันตัวว่าจักครับพี่น้องผม
อ๋อนี่ดิ
เอ้า นี่ปลาตองครับตองโอ้ได้สามตองนะพี่น้องผมส่วงเศร้า รอบเช้าได้สามตองแล้วครับ นั่นครับนั่นนั่นนั่น ขั้นหลังใดผิดสังเกตขั้นหลังใดสิคือบ่าวไก่ก็จังสิเอาลูกให้พี่ให้น้องผมรับชม บ๊ายบายอีกหลายครับพูดล่ะ มันก็กระป้อมหนึ่งปุ่นก็กระป้อมหนึ่งครับยังขาวๆอยู่แต่ว่าป้อมใดผิดสังเกตก็จังสิ เอาลูกให้พี่ให้น้องผมลุ้นไปน้ำกันติดตามกันไปน้ำกันเด้อครับได้ปลาตองลาบเศร้าแล้วครับพี่น้องมือนี้สามตัวแล้ว หาจังการรับชมกันอีกครับ
ครับพี่น้องพร้อม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามันสิมีหยังบ่ มีตัวบ่ โอ้ปลาตอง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  นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวให้เอาขึ้นกันครับพี่น้อง
ครับพี่น้องบ่าวทีมกำลังคุ้มอยู่ครับปลาตองครับปลาตอง ปลาตองปลาตองนานเฮ้ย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  สี่ตองแล้วครับสี่ตองแล้วมือนี่ สี่ตองแล้วจมที่เราเพิ่นผ้าปลอมมาจมผิดสังเกตที่ละครับพี่น้อง ผ้าปลอมมาจมสี่ตองแล้วครับสี่ตองแล้วเศร้านี่ นี่ครับสาม สี่ตัวนี้ครับ อ่ามีแต่ใส่งามๆตัวสวยๆครับพี่น้อง ว่าสิขาดครับพี่น้องแขวคมครับ เบิ้ง โอ้ยเสือก
ขาดแล้วนี่
อืม อ่าไปครับรุ่นหลังต่อไป
ขาด
ขาดด้วยหนวะอ่าขาดเอาไหม ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง
ครับหลังนั้นก็จมครับ หลังนี้
นี่หลังนี่จมอยู่
เอ้า มันบ่ทันขึ้นไปเบิ่งหลังนั้นก่อนซะ
เอ๊ะ
เบิ่งหลังนี้ก่อน
มันมาดึงมันมาไก่กันมันดึงมาพี่มันไปได้
เอ้า
ก็ซ่อนตายเขารอ
สั่น
หลังนี้
หลังครับ
หลังนี้เบาทีมดึงขึ้นมาเพราะตะฟูขึ้นมาครับพี่น้อง
หลังนี้
เพราะตะฟูขึ้นมา มองหันมันจมครับมาลุ้นเบิ่งที่มีหยัง ของ มีบ่ อือ
โอเค
ปลาเข็ง นั่น ได้สองครับติดต่อกันเลย ปลาเข็งเพิ่นดึงมาจมไว้พี่น้องมันเอาไปพันไว้
ยังไง
เข็งใหญ่เข็งใหญ่เข็งใหญ่ปิ้งแซ่บๆเลยพี่น้องปลาเข็งใหญ่ๆนะครับถ้าติดตามกันอีกครับเดี๋ยวบ่าวทีมปลดก่อนครับพี่น้อง จมครับพี่น้อง หลังนี้ก็จมริบเลย ดึงดึงดึงบ่ทิ้ง หึ ของเลิกคือเก่าบ่ เลิกยิงเลยหลังนี่ มีบ่บ่ทีม ดึงจมครับหลังนี่ มันดึงลงไปแล้วก็ โฟมจมน้ำเลยครับแต่ว่าจักสิมีโตบ่มันสิ หลุดหรือว่ามันสิออก ถ้าติดตามกันเบิ่งครับ หึ มันหยังโอ้ปลาดุกน้อยครับปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยพี่น้องผมอ่าถ้ารับชมกันดีครับ ครับผมตอม ปอมตัวนี้ก็ จมลงน้ำครับ บ่าวทีมกำลังคุมอยู่ครับพี่น้อง มันสิมีตัวบ่มี อยู่แบบเลิก สงสัยสิเป็นปลาไหลม่อนเหล่ ถ้ามีตัวเด้ครับมันบ่หลุดก่อนเนาะ
โอ้ย แม่น
ถ้าแน่นๆแน่นี่เอียนแน่เขาไปของ แต่ว่าสิมีตัวบ่สิได้ตัวบ่เท่านั้นล่ะ มันสิหลุดหรือมันสิยัง
โอ้ย
หึ ล่าสุดบ่มีหยังครับ หลุดโอ้ยเสียดายจัง ลุ้นหลังใหม่กันครับ
หลังนี้จมครับ
ตาดึงลงไป
นะครับ โอ้ยเนี่ย
โอ้ยเสียงเรือดังปุกปิกปิกอยู่พี่น้อง
โอ้แหนนอิงติ่งเดี๋ยว ให้ปลดซะก่อนครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นปลดซะก่อนครับมีตัวบ่
อิงตริง
อิงติง มีตัวบ่บ่ทีม
เอ้า
หุยปลาตองครับปลาตองปลาตอง
ออกจาก
ปลาตองปลาตองปลาตองอืมปลาตองเพิ่นดึงจมที่ล่ะ อ้าปากอ้อ
ขาด
บ้า
บ่เหลือ
ตองครับใส่สวย นะครับเฮ็ดไปนี่ หลังนี่ก็บ่จมครับพี่น้องคือมันบ่มีอาการจั่งซั้นนะก็เลยบ่ได้ เอาลงให้พี่ให้น้องผมเบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่ตัวมันสิ
คือ
มีอาการสิคือๆนะครับ
แล้วหลังนั้นลากปลาไปเลย
กันมันก็สิโดนเวลาพี่น้องรับชมเนาะ แต่ว่าหลังคือหลังจั่งซั้นมันดึงเข้าป่า อืมคือเอาดึงเข้าป่านั่นบ่แม่นมันบ่จมมันบ่ เท่าใด บ่คือ อืมแม่น นี่ครับหลังใดมีอาการจั่งสิเอาให้พี่น้องชมครับผม ครับผมพี่น้องครับมาสรุปรายได้ ยามมื้อเช้านะครับ บ่าวทีมกำลัง เก็บมา อ่า ได้อยู่เด้ครับพี่น้อง บ่าวเตอร์เพิ่นมายกสะดุ้งครับ ปลาสะดุ้งเพิ่นพี่น้องผม ก็ถือพอได้อยู่ครับปลาสะดุ้งเพิ่น กู เบ็ดครับ นี่ ปลาตองจักตัว ปลาตองห้าตัว
เรื่อย
เมื่อตอนนี้นะปลาดุกตัวหนึ่ง ช่วงเช้าครับมันๆแต่ปลาตองครับพี่น้องผม มามื้อเช้ามันๆปลาตอง ปลากาปลาคอตัวเดียวนอกนั้นเป็นปลาตองห้าตัว อ้าวมันๆครับผมพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องผมไว้นำเด้อครับเดี๋ยวท่านเฝ้าทีมเฝ้าปลาเบาไก่เบาทีมเบาเตอเด้อพี่น้องผม หาอยากหากินน้ำน้ำน้ำในน้ำปลาน้ำดงครับ ไปเรื่อยๆพาเลาะพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆครับ สำหรับมื้อนี้ จากมื้อวานเนาะยามมื้อแลงเนาะเบาเตอเนาะโอ้เบาทีมเนาะ มื้อวานยามมื้อแลงก็บ่แม่นได้สามตัวบ่ใส่แล้วมายามก็ได้แน่อยู่ครับบาดนี้ก็มากู้ก็ได้ บักหอยก็ได้ครับ หอยเอาไว้เฮ็ดเหยื่อเบ็ด ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องผมหลายๆเด้อครับที่ เสียสละเวลามารับชมบ่าวไก่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขูสุขคน ร่ำร่ำรวยๆสุขูสุขคนเด้อครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผมโอ้